เบื่อไหมงานออฟฟิศเดิมๆแบบวนลูป Copy วาง จัดเอกสาร ส่งอีเมล รู้ไหมว่างานพวกนี้สามารถทำให้เป็นอัตโนมัติได้ด้วยเครื่องมือง่ายๆบนเบราว์เซอร์ วันนี้ Ninja จะมาแนะนำ bardeen Plug-in Chrome ที่จะช่วยเปลี่ยนงาน manual ให้เป็นงานอัตโนมัติ bardeen คือตัวช่วยสร้างระบบอัตโนมัติส่วนตัวบนเบราว์เซอร์ของเรา โดยที่เราไม่ต้องเขียนโค้ด เดี๋ยวเรามาลองติดตั้ง bardeen กัน ให้เราเข้ามาที่ www.bardeen.ai จากนั้นกด Get Start เสร็จแล้วให้เราทำการ Sign in with Google ได้เลย เมื่อเราทำการ Sign in และกรอกข้อมูลส่วนตัวแล้ว ให้คลิก Continue without Pro Feature จากนั้นให้คลิกไปที่ Chrome Store เสร็จแล้วก็กดรับได้เลย เพียงแค่นี้เราก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้คลิก Done สำหรับคนที่ใช้งานครั้งแรก bardeen ก็จะมีการสอนใช้งานเบื้องต้น เราสามารถกด skip ได้นะ ถ้าเรากดคลิกไปที่ Explore จะเห็นว่า bardeen สามารถทำอะไรได้เยอะมาก ๆ ไม่ว่าจะเป็นการเซฟ YouTube Channel หรือบทความลง Notion หรือจะตั้งมาโครให้มีการบันทึกข้อมูลงานจาก LinkedIn ลงไปใน Google Sheet โดยอัตโนมัติเมื่อมีการคลิกขวา สำหรับสายเทรดหุ้น ถ้าอยากจะตั้งเตือน notification ทันที bardeen ก็ทำได้ หรืออยากจะทวีตโปรโมทสินค้า ตั้งเวลาทวีตอัตโนมัติ bardeen ก็ทำได้สบายๆ ใครที่ลองใช้ bardeen แล้วเป็นยังไงบ้าง สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะ ถ้าอยากรู้จักเครื่องมือที่ช่วยทำงานอัตโนมัติตัวอื่นๆเพิ่มเติม ก็กดติดตามเพจ Tech Ninja ไว้นะ ก่อนไปฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย นิน